สวัสดีค่ะ มาวันนี้มาอัปเดตแล้วค่ะ ในกรีนเฮาส์ นี่เป็นแตงโมไทยอะค่ะ แตงโมไทยเพิ่งเพาะ ไม่ได้เพิ่งเพาะ <laughs> เพาะหลายอาทิตย์แล้ว เพราะว่าอากาศหนาวมาก แต่ว่ามันเกิดแค่ต้นเดียวอะค่ะ แล้วก็มานี่เลยคะน้า คะน้าเป็นบางต้นในกระถางเล็ก ส่วนในเนี่ยเป็นเบี้ยอยู่เนี่ย อันนี้เป็นแตงกวานะคะ แตงกวาของเจี๊ยบเพาะ เดี๋ยวเย็นนี้จะรดน้ำสักหน่อย แล้วนี่เลย เบี้ยพริกค่ะ เบี้ยพริก พริกเพชรบูรณ์ เพื่อนจากเพชรบูรณ์เขาเอาพริกแห้งมาให้ก็เลยแกะแกะแกะ แล้วก็ทำการเพาะค่ะ แต่ว่ายังไม่โตนะคะ เพราะว่าเจี๊ยบเพาะนานมาก เอาไว้ในบ้าน เพราะว่าข้างนอกมันหนาว ถึงอยู่ในกรีนเฮาส์มันก็อากาศเย็นค่ะ ก่อนหน้านี้ พอมาประมาณ 2 อาทิตย์สุดท้ายของเดือนมีนาเนี่ย อากาศเริ่มร้อน ก็เลยออกมาใส่กรีนเฮาส์ไว้ นี่ค่ะ แค่ 2 อาทิตย์ ไม่ใช่ 1 อาทิตย์ที่เอาออกมาจากในบ้านน่ะ ก็จะกำลังจะมีใบจริงออกมาให้เห็นนิดหน่อยอะค่ะ นี่ กะว่าปีนี้จะได้กินพริกที่ตัวเองปลูกคงไม่ได้ซื้อ ส่วนกระถางนี้จะเป็นคะน้า 2 3 4 แล้วก็ 5 กระถางนี้ จะเป็นคะน้าแต่ว่าเจี๊ยบปลูก เพราะว่ามันไม่มีที่ปลูกก็เลยต้องลงกระถาง มันอาจจะเล็กนะคะ ปลูกกินไม่รู้จะยังไง ไม่มีพื้นที่อะค่ะ นี่นะคะ ส่วนข้างล่างนี้ นี่เลย กวางตุ้งดอก ปลูกในลังโฟม กำลังสวยค่ะ กำลังสวย นี่เลย แต่ว่าดินมันจะเป็นเขียวๆ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ปลูกปีแรก เจี๊ยบลองปลูกดู เมล็ดพันธุ์ไทยค่ะ น้าสาวส่งมาให้ทางสวิตเซอร์แลนด์ แกอยู่สวิตเซอร์แลนด์ แกเลยเห็นเรามีกรีนเฮาส์อยากปลูกผักกินเอง แกก็เลยส่งมาให้ ก็เลยลองปลูกดู นี่ค่ะ ปลูกต่างกันค่ะ ปลูกรอบเดียวกันแต่ว่า เจี๊ยบลองบำรุงเจี๊ยบดู ติดตาม ป้ากิ๊กบ้างใครบ้างที่ทำผักอะค่ะที่ปลูกผักกินเองอะค่ะ เจี๊ยบก็จะเอาไอเดียของ ป้าพี่ๆเข้ามาทำแล้วก็ตัวเองด้วยเพราะว่าปลูกปีแรกที่อังกฤษ นี่กำลังสวยค่ะกำลังสวย กวางตุ้งดอก ปลูกแบบไม่มีพื้นที่ค่ะลังโฟมก็ได้มาฟรีไปขอที่ร้านไทยค่ะ พี่เขาก็ใจดีให้กล่องโฟมมาปลูกผัก นี่อีกลังหนึ่ง นี่ลังที่3กวางตุ้ง สวยนะคะสวยสำหรับเจี๊ยบแล้วสวย แตกต่างกันมากค่ะ3ลังเนี่ย แยกเบี้ยพร้อมกันนะคะ แยกเบี้ยพร้อมกันแต่ว่าสวยคนละแบบเลย รู้สึกว่ากระถางนี้จะสวยกว่าตรงกลาง นี่ สวยมาก ชีฝรั่ง ใช่ผักชีฝรั่ง ผักชีจีน นะคะหนูคิดว่า หอมป้อมบ้านเฮา <laughs> สวยค่ะแยกเจี๊ยบแยกเดี๋ยวให้ดู อันนี้จะเป็นคะน้าผักคะน้า ผักคะน้าปลูกในกระถาง อาจจะไม่สวยนะคะ แต่ว่าต้องรอดูค่ะ นี่ไฮไลท์เลยค่ะ ลุ้นมาก เบี้ย มะเขือเทศ ทั้งพันธุ์ใหญ่แล้วก็เล็กเจี๊ยบก็ไม่รู้ เพราะว่าผสมกันแล้วก็หวานเลย นี่เลยไฮไลท์เหมือนกันมะเขือค่ะมะเขือลายบ้านเรามะเขือลายอะค่ะ ของไทย ไม่รู้จะได้กินไหม <laughs> แนะนำหน่อยนะคะใครที่มีความรู้เจี๊ยบก็พยายามดูเรียนรู้ใน Google มั่ง YouTube มั่งนะคะ การปลูกแล้วก็การดูแล แต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันส่วนนี้จะเป็นหอม หัวแดงอะค่ะหอมหัวแดงหอมหัวใหญ่อะค่ะ นี่ ตัดไปกินมั่งแล้วไม่ต้องซื้อ แฟนไปซื้อผักที่ตลาดแล้วซื้อหอมมาให้บอกว่าไม่ต้องแล้วนะฉันมีผักกินแล้ว ฉันมีหอมแล้วไม่ต้อง ฉันปลูกเอง อันนี้ชี อันนี้อะไร ผักชีใบเลื่อย ตัดไปกินมั่งพอให้หอมอะค่ะ อันนี้ชีลาว ชีลาว อันนี้เจี๊ยบนี่ค่ะ เจี๊ยบแยกไว้ สวยมาก แยกไว้รอเอาเมล็ดมัน แล้วเจี๊ยบก็แต่งสาวไปมั่งตัดใบเก่าไปกินนะคะ นี่เลยสวยมาก ส่วนข้างล่างนี้ อันนี้เป็นพริกเหมือนกันจะต่างกันที่เพาะข้างนอก เพาะข้างนอกนี่จะไม่สวย เอ้ย จะไม่เกิดเลย ส่วนเพาะในบ้านนี่เกิด อันนี้เจี๊ยบก็ทำไป <laughs> ใส่กระถางเล็กไป กวางตุ้งดอก ส่วนนี้ด้วย ผักชีใบเลื่อยค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำหมักกากกาแฟ จะไว้ฉีดไล่เพี้ยไล่อะไรอย่างเงี้ย แมลงอะค่ะ นี่ ส่วนข้างล่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นคะน้าเหมือนกัน เจี๊ยบไม่มีพื้นที่ค่ะ ก็เลยต้องใส่ในตะกร้า เอ้ย ใส่ในกระถาง พูดผิดบ่อยมากขออภัยค่ะ นี่ก็มะเขือ มะเขือ อายุไม่รู้ค่ะ ไม่ได้จำเลย นี่ ส่วนนี้เลยผักแพรว ผักแพรวนี่เกิดง่ายค่ะ เกิดง่าย แต่ว่าก็ขอพี่คนไทยเขามาปลูกเองที่บ้าน ส่วนนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นแมงลักหรืออะไรไม่แน่ใจ อันนี้จะเป็นหอมฝรั่ง แฟนซื้อเมล็ดมันมาให้ปลูก ก็ไม่รู้จะยังไง <laughs> ส่วนนี้สะระแหน่ สะระแหน่ นี่เลยค่ะ สะระแหน่กับผักแพรว สวย ส่งมาข้างล่างนี้ ลังโฟมอีกแล้วค่ะ จะเป็นกวางตุ้งดอกอีกเหมือนกันค่ะ กวางตุ้งดอก กินไม่ทันแน่เลย ส่วนนี้จะเป็นคะน้า คะน้าลังนี้ไม่สวย ต้นเล็กมาก สำหรับเจี๊ยบนะไม่สวย แล้วก็นี่ขึ้นช่ายฝรั่ง มี2กระถางค่ะ กระถางนู้นสวย ส่วนกระถางนี้ ก็เริ่มสวยค่ะ เพราะว่าเจี๊ยบเอาเปลือกไข่มั่ง แล้วก็นมที่ลูกดื่มแล้วไม่หมด เจี๊ยบก็มาผสมน้ำลดค่ะ ส่วนนี้เป็นผักชีล้อม ผักชีล้อมอะค่ะ เอามากินแล้วทีนี้ก็ลองเอามาปลูกดู ก็พอได้กินหอมๆ หั่นใส่ลาบใส่น้ำพริกปลาใส่ซุปหน่อไม้มั่ง อันนี้กุหลาบ <laughs> อันนี้จะเป็นกุหลาบ ไม่รู้จะมีดอกหรือเปล่านะคะ เพราะว่านางสวยมาก โดนปุ๋ยผัก โดนน้ำหมักเปลือกไข่มั่ง น้ำนมมั่งค่ะ นี่ก็จะเป็นคะน้าเหมือนกัน นี่ก็คะน้า ลังโฟมนี้ก็คะน้า คะน้ากับกวางตุ้งจะแตกต่างกันมากค่ะ เพราะว่า เจี๊ยบนั้น แยกกวางตุ้งปลูกก่อนนะคะ แยกกวางตุ้งปลูกก่อน แต่ว่าก็คือความสุขค่ะ ได้ลองปลูกเอง ลองปลูกเอง นี่ ฝนตกค่ะ วันนี้ฝนตกอยู่ข้างนอก นี่เลย เดี๋ยวให้ดูในกรีนเฮาส์ ก็จะมี ที่วัดอุณหภูมิด้วยตอนนี้ก็แค่10องศาอยู่ในกรีนเฮาส์ นี่เลยสวยมากค่ะ สวยมาก นี่เป็นดิน ในลังโฟมนี้เป็นดินเก่าค่ะ ดินเก่า เจี๊ยบเอาออกมาผสมกับ หญ้าค่ะหญ้าแห้ง มาผสมเหมือนหมักไว้ ทำดินปลูกผักต่อไปอะค่ะ นี่ ก็จะมีปุ๋ยตรงนั้น ไว้ใส่ ก็จะมีนมมั่งแล้วก็ น้ำหมักกากกาแฟ จะให้ดูข้างนอกค่ะ ส่วนข้างนอกนั้น นี่ เจี๊ยบปลูกแรดิชค่ะ แรดิชแรดิช ไม่รู้จะได้กินไหมความสุข ความสุข ความสุขของเจี๊ยบค่ะ ได้ปลูก นี่โน่น บานอยู่โน่น โอเคค่ะ วันหน้าเจี๊ยบจะมา ทำให้อัปเดตใหม่นะคะ วันหน้ามันก็จะเป็นฝนตก จะเป็นผักเป็นถั่วค่ะ เจี๊ยบทำค้างไว้ ไอ้ที่เป็นพลาสติกนั้น เจี๊ยบต้องครอบค่ะ เดี๋ยวสลัก เดี๋ยวทากอะค่ะ มันมากัดต้นอ่อน ต้องป้องกันไว้ก่อน โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวปิดท้ายด้วยนี่เลย ปิดท้ายด้วย นี่ สวย โอเคค่ะ ลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ